ในวัดพระแก้วนะ ช่วงนี้น่าจะสักประมาณสักกี่โมง3 โมง เป็นเวลา3 โมงแล้วเราเดินอยู่ในนี้ประมาณ3 ชั่วโมงแล้ว ร้อนมากๆ แต่เราก็เห็นคนนักท่องเที่ยวนะ เยอะแยะมากๆเลย นักท่องเที่ยวเขาก็มีความสุขนะ แดดร้อนๆนี้ก็สู้กันทุกคนเลย อุปกรณ์เยอะแยะไปหมดทั้งหมวกร่มพัดลม แล้วก็หน้ากากต้องเตรียม
อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเข้าวัดนะคะ จะต้องแต่งตัวให้สุภาพนะ วันนี้พี่วัดใส่กระโปรงสั้นวิธีแก้ปัญหาก็คือ ซื้อกางเกงช้างมาใส่ค่ะ
บรรยากาศในวัดพระแก้วเข้ามาในวัดพระแก้วนะ
อันนี้ก็คือบรรยากาศของชาวต่างชาตินะคะ ที่ตื่นตาตื่นใจในความสวยสดงดงามของพระบรมมหาราชวังนะคะ
พระบรมมหาราชวังที่เคยเข้ามา แต่คราวนี้ก็ นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะคะ แดดก็ร้อน แดดร้อนมากๆเลย แต่ว่าก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวมากมายเลย มีหมวก มีร่มพร้อม ขาดแว่นไปนิดนึงนะ แต่เราก็ยังใส่แมสอยู่เนาะ สู้ตาย ก็จะมีพัดลมพ่นไอเย็นเป็นระยะระยะ เพราะว่า มันร้อนมาก อากาศร้อนมากๆ เหรอ ถ้าผ่านผิดจุดนี่ต้องเก็บตังค์เลยเนาะ
ไม่ใช่ต้องซื้อแล้วก็เดินผ่านตรงนี้แหละที่เขาจะเช็คว่า
เป็นคนไทยหรือเปล่า
คนไทยหรือเปล่า
คนไทยเข้าฟรีสำหรับต่างชาติเนี่ยต้องเสียบัตรผ่านประตู 500 บาทนะคะ
โอ้ยคนเยอะอะ สวยเหมือนเดิม สวยเหมือนเดิมในวัดพระแก้ว อันนี้วัดพระแก้วยังอ่ะ แต่ก็เป็นพระมหาราชวังนะ พระบรมมหาราชวัง
เหมือนเขาบูรณะใหม่เนาะ
อันนี้ก็คือภาพ ฝาผนังของวัดสวยเนาะ
ภาพจิตรกรรมฝาผนัง
สวย ดูสภาพนักท่องเที่ยวยังต้องใส่หน้ากากอยู่นะ ยังต้องใส่แมสอยู่ นะค่ะ
สวย สวยเหมือนเดิม
พอเห็นภาพแบบนี้เนี่ยอยากจะอ่านเรื่องรามเกียรติ์อีกแล้วเนี่ย สวยมาก หนุมานรูปนี้สวยมากเลย สวยมาก
ภาพจิตรกรรมฝาผนังเหล่านี้เนี่ยแต่ละภาพจะมีหมายเลขกำกับไว้นะคะ แล้วก็จะมีคำบรรยายแต่ละภาพเนี่ยเอาไว้สำหรับคนที่สนใจอ่านนะจะเป็นบทประพันธ์คำกลอนจากเรื่องรามเกียรติ์นะคะ
ภายในวัดพระแก้วนะ ไม่ค่อยได้ยิน ภาษาไทยนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาติ ที่เข้ามาดู
เหมือนเขาถวายเทียนวันวิสาขะ
เราก็มีโอกาสได้เข้าไปกราบพระแก้วมรกตนะคะ แต่ว่าด้านในเขาก็ห้ามถ่ายภาพค่ะ ข้างในจะ เปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยววัดพระแก้วกัน ก็ยังสวยยังน่าภาคภูมิใจ ในศิลปวัฒนธรรมแบบไทยๆของเรานะคะ